สวัสดีครับ ผมเจนะครับ วันนี้เจก็พาเพื่อนๆนะครับ มาชม Innova ตัวปรับปรุงใหม่ล่าสุดนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้รุ่น Innova สองจุดแปด Crysta นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะครับ เดี๋ยวเจจะพาเพื่อนนะครับ ชมรอบรถกันก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปชมรอบรถ ก็ส่วนแรกนะครับ ที่ปรับปรุงมาใหม่นะครับ เปลี่ยนแปลงใหม่ก็คือส่วนของกระจังหน้านะครับ แล้วก็ส่วนของสเกิร์ตล่างนะครับผม สเกิร์ตล่างใหม่นะครับ กระจังหน้าใหม่ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็สีเทาดำนะครับ ส่วนกันชนหน้าก็ใหม่นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ก็จะมีส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะนะครับ มุมนะครับ ซ้ายขวานะครับ มาด้วย แล้วก็ส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ส่วนไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี แอล อี ดี นะครับ มีเด มี daylight ด้วยส่วนของด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นล้ออัลลอยนะครับ สิบหก นิ้วนะครับ สีเทาดำปัดเงานะครับ แล้วก็มีสเกิร์ตข้างนะครับ ขอบสีเทานะครับ ขอบกระจกนะครับ โครเมียมนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ Innova Crysta นะครับ ตัวรองท็อป ส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมีนะครับ สเกิร์ตหลังนะครับ สปอยเลอร์หลังใหม่นะครับ ไฟท้ายนะครับ รมดำนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยนะครับ แล้วก็จะมีกล้องถอยหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในรถครับ เรามาดูตรงแผงประตูกันก่อนนะครับ ส่วนแผงประตูนะครับ ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้นะครับ ทั้งสี่บานนะครับ ระบบล็อกนะครับ ปรับเลนกระจกนะครับ พับ กระจกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล็อกกระจกนะครับ แล้วก็ส่วนของ แล้วก็ส่วนของภายในนะครับ เบาะนะครับ จะเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็เบาะนะครับ เลื่อนหน้าถอยหลังนะครับ ปรับสูงต่ำนะครับ ปรับเอนได้นะครับ ส่วนระบบการสตาร์ทเป็นแบบ Push Start นะครับ พวงมาลัยนะครับ มีปุ่มควบคุมตรงพวงมาลัยนะครับ ควบคุมเครื่องเสียง ควบคุมหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ หน้าจอแบบสัมผัสนะครับ แอร์ออโต้นะครับ ถุงลมนิรภัยเจ็ดใบนะครับผม ทุกรุ่นเป็นเกียร์ออโต้นะครับ อันนี้ส่วนของด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับ เบาะตอนกลางนะครับ พับ สี่สิบหกสิบ นะครับ ด้านหลังก็จะมีที่ วางนะครับ แก้วน้ำนะครับ เป็นที่วางของนะครับ เบาะตอนกลางเลื่อนหน้าถอยหลังได้นะครับ ปรับเอนได้นะครับ แล้วก็มีที่วางแขนนะครับ ตรงกลางครับ นี่ส่วนของด้านหลังนะครับ เบาะตอนที่สามนะครับ ปรับเอนได้นะครับ พับนะครับ แบบแขวนนะครับ อันนี้ก็เป็นการพับแบบแขวนนะครับ ก็จะมีที่เก็บสัมภาระนะครับมากขึ้น นะครับ หรือว่าเราจะพับนะครับ เบาะ ตอนที่สองนะครับ ไปด้านหน้านะครับ เพื่อ เก็บของได้มากขึ้นนะครับ นี้ก็เราพับเบาะตอนที่สองนะครับ และตอนที่สามนะครับ เพื่อจะวางสิ่งของสัมภาระนะครับ แล้วก็ส่วนของนะครับแอร์นะนะครับ แอร์ก็จะมีสามตอนนะครับ ตอนด้านหน้านะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับแล้วก็ด้านหลัง แอร์หน้าหลังนะครับปรับแยกโซนนะครับ ก็จะมีปุ่มควบคุมแอร์อยู่ด้านหลังตรง หลังคาด้านบนนะครับ อันนี้ส่วนของแอร์หลังนะครับ แล้วก็มีไฟนะครับตรงเพดานนะครับเป็นสีฟ้านะครับ อันนี้เป็นตัว Innova นะครับ Crysta นะครับเครื่องยนต์ สองจุดแปด ดีเซลนะครับ และตอนนี้นะครับเจก็พาเพื่อนๆนะครับชมรอบรถ Innova Crysta นะครับตัวรองท็อปเครื่องยนต์ สองพันแปด ตัวปรับปรุงใหม่ล่าสุดนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หากเพื่อนๆนะครับมีจะสอบถามข้อมูลรถใหม่นะครับสอบถามโปรโมชั่นรถใหม่นะครับ หรือจะเทิร์นรถเก่านะครับก็ทักเจมาได้เลยนะครับ เจอยู่ที่โตโยต้าซัมมิทนะครับสาขาศรีนครินทร์สมุทรปราการนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ก็เจฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามเจไว้ด้วยนะครับ หากมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับเจก็จะ เอามาลงนะครับทางช่องของเจนี้นะครับให้ทราบกันนะครับ วันนี้เจก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ